ทองคำจะฟื้นกลับมาได้หรือไม่หลังปิดสัปดาห์ถูกเทแรงหลุด 2,900 ดอลลาร์ สัปดาห์นี้เจรจาสันติภาพรัสเซียยูเครน สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้จันทร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ GoldAround จะมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาแม้ว่าภาพรวมราคาทองคำยังปิดบวกนะครับ แต่ว่าวันศุกร์ราคาถูกเทแรงหลังจากมีข่าวว่าสหรัฐเตรียมเจรจารัสเซียเพื่อยุติปัญหารัสเซียยูเครนต้องมาติดตามนะครับว่าจะสามารถเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองใหญ่ของเมืองไทยนะครับที่สนับสนุนการงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องเริ่มจาก
วายแอลจี บูลเลี่ยน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสสิริส จำกัด บริษัท ชายน์นิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายน์นิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที.ดี.ซี. โกลด์ จำกัด บริษัท เล่งหงษ์ คอมโมดิตีส์ จำกัด
เราเริ่มจากราคาทองคำไทยก่อนครับเช้านี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันเพิ่มขึ้นมา 50 บาทนะครับก่อนอีกครึ่งชั่วโมงถัดมาจะปรับเพิ่มอีก 50 บาททำให้ราคาขายออกทองคำแท่ง 90.5 ในเวลา 10.30 น.อยู่ที่ 46,250 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 46,150 บาท ขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายอยู่ที่ 46,750 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 45,313 บาท 24 สตางค์คำนวณจากเงินบาทที่ 33.70 บาทต่อดอลลาร์นะครับโดยหัวเซ็งเฮงมองว่าได้เกิดแรงขายทองกำไรหลังจากที่ราคาทองคำแท่งปรับตัวขึ้นทำ all time high นะครับทั้งนี้ให้จับตาบริเวณแนวรับ 45,950 ถึง 46,000 บาท หากหลุดแนวรับดังกล่าวมีโอกาสที่ราคาทองคำแท่งจะปรับตัวลงไปสู่ระดับ 45,600 ถึง 45,000 บาทนะครับทางหัวเซ็งแนะให้ทยอยขายทองกำไรนะครับโดยให้แนวรับที่ 45,950 ถึง 45,850 ส่วนแนวต้านที่ 46,350 แล้วก็ 46,450 บาท ขณะที่ภาพรวมการเคลื่อนไหวราคา gold spot สัปดาห์ที่ผ่านมาแม้ว่าภาพรวมจะปิดบวก 21 ดอลลาร์นะครับขึ้นมาแตะจุดสูงสุดที่ 2,942 ดอลลาร์แต่เมื่อวันศุกร์ทองคำถูกเทขายแรงจนลงไปแตะจุดต่ำสุดที่ 2,877 ดอลลาร์ก่อนจะมาปิดตลาดที่ 2,882 ดอลลาร์ภาพรวมลดลงไป 46 ดอลลาร์ในวันศุกร์นะครับก่อนที่ช่วงเช้าวันนี้ราคาจะปรับขึ้นมาทดสอบแถว 2,900 ดอลลาร์อีกรอบนึงครับต้องดูว่าจะสามารถฟื้นตัวกลับมาได้หรือเปล่านะครับทั้งนี้ราคาทองคำภาพรวมปรับตัวขึ้นต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ที่ 7 แล้วนะครับได้ปัจจัยหนุนจากสงครามการค้าหลังประธานาธิบดีทรัมป์เตรียมเรียกเก็บภาษีสินค้านำเข้าทุกประเทศที่เก็บภาษีสินค้ากับสหรัฐนะครับซึ่งอาจส่งผลให้เกิดภาวะเงินเฟ้อตามมานะครับอย่างไรก็ดีราคาทองคำมีแรงกดดันจากความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์นะครับหลังสหรัฐเตรียมเจรจากับรัสเซียเพื่อจบปัญหาความขัดแย้งรัสเซียยูเครนนะครับต้องมาติดตามว่าการเจรจาจะจบลงได้หรือไม่อย่างไรนะครับนอกจากนั้นราคาทองคำยังได้แรงกดดันจากตัวเลขเงินเฟ้อ CPI เดือนมกราคมที่ออกมาสูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์นะครับส่วนสัปดาห์นี้ยังมีเรื่องเศรษฐกิจต้องติดตามหลายเรื่องนะครับนอกเหนือจากเรื่องของสงครามการค้าและการเจรจาระหว่างรัสเซียยูเครนแล้วนะครับวันอังคารจะมีดัชนีภาคการผลิตจากเฟดนิวยอร์กนะครับช่วงดึกคืนวันพุธ 19 กุมภาพันธ์จะมีรายงานการประชุมจากคณะกรรมการนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือประชุม FOMC เมื่อวันที่ 28 ถึง 19 มกราคมที่ผ่านมาประมาณตี 2นะครับต้องรอติดตามดูจะมีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับขณะที่วันพฤหัส 20 กุมภาพันธ์จะมีตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสิทธิการว่างงานรายสัปดาห์แล้วก็จะมีดัชนีชี้นำเศรษฐกิจจาก Conference Board นะครับปิดท้ายวันศุกร์ 21 กุมภาพันธ์จะมีตัวเลขดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อหรือ PMI ภาคการผลิตแล้วก็ภาคบริการขั้นต้นจาก S&P Global นะครับแล้วก็ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคครั้งสุดท้ายเดือนกุมภาพันธ์จากมหาวิทยาลัยมิชิแกนนะครับส่วนวันนี้ตลาดการเงินและหน่วยงานราชการของสหรัฐปิดทำการนะครับเนื่องในวัน President Day นะครับมาดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศนะครับทางเชนนิ่งโกมองว่าเช้านี้ราคาทองคำเปิดตลาดด้วยการเปิด gap กระโดดขึ้นไป10ดอลลาร์นะครับก่อนย่อตัวลงมาปิด gap อย่างสมบูรณ์นะครับซึ่งการเปิด gap กระโดดขึ้นมาน่าจะเป็นประเด็นด้านการรับข่าวที่ยูเครนปฏิเสธข้อเสนอขอการขอไร้ทาสของสหรัฐครับทำให้เกิดการกังวลว่าการเจรจาสงบศึกที่จะมีขึ้นในปลายสัปดาห์นี้ที่น่าจะมีความเสี่ยงสูงว่าประธานาธิบดีทรัมป์จะให้ข้อเสนอรัสเซียมากขึ้นนะครับซึ่งหากเป็นเช่นนั้นเองทางยูเครนเองก็ไม่น่าจะยอมรับข้อตกลงในการสัญญาสงบศึกนะครับทำให้ยังมีโอกาสพลิกหรือว่าเปลี่ยนแปลงได้อยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้อยู่ในเงื่อนไขของการเจรจานะครับและยังไม่มีการลงนามในข้อตกลงใดทั้งสิ้นนะครับดังนั้นก็ต้องติดตามข่าวนี้อย่างใกล้ชิดเลยนะครับทั้งนี้ตลาดก็ยังรอข่าวว่าสุดท้ายแล้วจะจบลงยังไงทำให้ทางเทคนิคก็ยังคงต้องรอการเลือกทางนะครับตลาดก็ผันผวนค่อนข้างมากนะครับมีจุดเปลี่ยนสำคัญที่อยู่ที่ประมาณ 2,855 ดอลลาร์นะครับหากหลุดแนวดังกล่าวก็อาจจะเกิดการพักฐานแรงได้นะครับแต่หากยืนแนวดังกล่าวได้ก็ลุ้นทำกำไรในช่วงสั้นๆทีละ step ไปนะครับกลยุทธ์การลงทุนทาง Shining Gold แนะนำว่ากลยุทธ์นี้เหมาะสำหรับนักลงทุนที่เคร่งครัด stop loss นะครับโดยรอราคาย่อตัวแล้วก็เสี่ยง open long ที่ 2,879 แล้วก็ 2,863 ดอลลาร์นะครับมีจุด SL ที่ 2,855 ดอลลาร์กรณีที่ราคาหลุด 2,858 ดอลลาร์ลงไปและให้ follow short ตามนะครับเผื่อตัวเฉลี่ยที่ 2,880 ดอลลาร์มีจุด SL ที่ 2,895 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,892 2,908 แล้วก็ 2,922 ดอลลาร์นะครับด้าน SCD Gold มองว่าตั้งแต่โดนัลด์ทรัมป์สาบานตนรับตำแหน่งไม่ถึงเดือนนะครับการจัดระเบียบโลกใหม่ก็สร้างความโกลาหลไปทั่วเลยนะครับตลาดทองคำจึงเป็นเสมือนหลุมหลบภัยนะครับนอกจากนี้การย้ายทองคำจากอังกฤษไปสหรัฐเพื่อป้องกันการขึ้นภาษีของประเทศทรัมป์ทำให้เกิดความต้องการ physical gold เนี่ยขาดตลาดนะครับทำให้ราคาทองคำก็ทะยานขึ้นต่อเนื่องนะครับจนกระทั่งปลายสัปดาห์ราคาทองคำก็ถูกเทขายทำกำไรนะครับทำให้หลุดระดับ 2,900 ดอลลาร์ลงมาหลังยืนยันว่าสหรัฐจะจบเรื่องรัสเซียยูเครนนะครับโดยมีประเทศเป็นกลางอย่างซาอุเป็นตัวกลางในการเจรจาในสัปดาห์นี้นะครับส่วนข่าววันนี้ก็จะมีการประชุมฉุกเฉินของนาโต้เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะครับต้องติดตามดูนาโต้จะว่ายังไงบ้างนะครับซึ่งภาพรวมราคาทองคำก็ที่ผ่านมายังเป็นแค่การขายทำกำไรนะครับราคาสามารถลงไปพักฐานได้แถว 2,860 ถึง 2,835 ดอลลาร์ได้นะครับโดยมีแนวต้านที่ 2,910 แล้วก็ 2,925 ดอลลาร์สัปดาห์นี้ตลาดยังจับตามองการเจรจารัสเซียยูเครนและการแถลงของประธานาธิบดีทรัมป์ในช่วงตีหนึ่งคืนวันพุธนะครับส่วนตัวเลขเศรษฐกิจก็จะมีแค่คืนวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์นะครับคาดว่าราคาทองคำน่าจะลงไปแล้วก็เด้งแรงสลับไปมานะครับให้จับตาแนวรับที่ 2,820 ดอลลาร์ที่ห้ามหลุดลงไปนะครับเพราะจะเสียภาพขาขึ้นทันทีนะครับแต่ว่าถ้าไม่หลุด 2,800 ดอลลาร์ก็มีสิทธิ์ลุ้นต่อที่จะไปแถว 3,050 ดอลลาร์ได้นะครับขณะที่ออสซิลิสแนะกลยุทธ์การเทรดว่าระยะสั้นนะครับหากราคายืนเหนือ 2,865 ถึง 2,885 ดอลลาร์ได้ สามารถเข้าซื้อเพื่อทำกำไรที่แนวต้าน 2,895 ถึง 2,940 ดอลลาร์นะครับ ส่วนระยะกลางหากราคาปรับฐานมายัง 2,835 ถึง 2,860 ดอลลาร์ เป็นโอกาสในการซื้อสะสมนะครับ แล้วก็ระยะยาวหากราคาทะลุ 2,940 ดอลลาร์ได้ อาจเห็นการขึ้นทดสอบแนวต้าน 3,000 ดอลลาร์นะครับ ปิดท้ายที่ GCAP Gold แน่เราซื้อที่ 2,866 ดอลลาร์ ให้แนวรับที่ 2,866 2,861 แล้วก็ 2,856 ดอลลาร์ stop loss ที่ 2,850 ดอลลาร์นะครับ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,898 2,903 แล้วก็ 2,908 ดอลลาร์ นี่คือภาพรวมที่ GoldAround หยิบยกมาฝากกันในคลิปแรกของวันนี้นะครับ ช่วงบ่ายพูดคุยเพิ่มเติมกับทางผู้จัดการฝ่ายการวิเคราะห์ของทางบริษัท วายแอลจี บูลเลี่ยน แอนด์ ฟิวเจอร์ จำกัดนะครับ มาดูกันว่าสัปดาห์นี้เราจะวางแผนการลงทุนกันอย่างไรดี ติดตามได้ในช่วงบ่ายนะครับ ช่วงนี้ลาไปก่อน ขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ